ทีนี้เมื่อวานนี้มีบทสัมภาษณ์อันหนึ่งเนี่ยผมอยาก จะมาเล่าให้ฟังนะไปเจอใน สำนักข่าวอิสรา สำนักข่าวอิสราเนี่ยไปสัมภาษณ์คุณชัยเกษม นิติสิริ นะ ปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นะ คุณชัยเกษมเนี่ยมีประเด็นหลายประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ โดยสำนักข่าวอิสราเนี่ยเขาเป็นการสัมภาษณ์พิเศษ นะ นักข่าวของสำนักข่าวอิสราเขาถามประเด็นคุณยิ่งลักษณ์แบบนี้ถามว่า คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะกลับบ้านด้วยวิธีการใด นะคุณชัยเกษมก็ตอบว่า ถ้าท่านผิดท่านก็คงยอมรับผิด นะ ท่านก็เป็นคนดีคนหนึ่งเชื่อว่าจะจบลงด้วยดีจบสวย นักข่าวเลยถามเจาะไปว่าหมายถึงคุณยิ่งลักษณ์จะกลับบ้านภายในปีนี้ตามที่คุณทักษิณสัมภาษณ์ไว้หรือ นะนายชัยเกษมก็บอกว่า ระยะเวลาอย่าไปกำหนดเลยทุกอย่างเป็นไปตามจังหวะขึ้นอยู่กับสถานการณ์หลายๆอย่างต้องดูการเมืองดูหลายเรื่อง จะไปบอกวันนั้นวันนี้บอกไม่ได้ ถ้าสถานการณ์ดีผมก็ไม่เห็นว่าท่านจะผิดร้ายแรงอะไรทุกอย่างเคลียร์ออกมาได้ ทุกคนบอกว่าโธ่เอ้ยเรื่องแค่นี้เองไปทำอะไรกับท่านมากมายมันก็จบ คนเราถ้าคิดดีต่อกันคิดดีต่อบ้านเมือง คิดว่าบ้านเมืองไปได้ทุกอย่างก็จะราบรื่นเอง นักข่าวถามว่าช่วงเวลานี้เหมาะที่สุดหรือยังที่คุณยิ่งลักษณ์จะกลับมา นายชัยเกษมบอกว่า ท่านคงรู้ตัวท่านเอง ท่านฟังประชาชนคิดอย่างไรกับท่านท่านคิดในทางไม่ดีไหมแต่สำหรับตัวผม ผมไม่รู้สึกว่าท่านทำอะไรไม่ดีถึงขนาดอยู่เมืองไทยไม่ได้ ทีนี้ท่านอยู่กับการเมืองท่านก็ต้องเข้าใจว่าการเมืองนั้นเรื่องเล็กนิดเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องยอมรับในสถานะนั้นถึงเวลาคลี่คลายเรื่องใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล็ก ก็จะไปได้ ถ้าประชาชนคนไทยรู้จักคิดสักนิดหนึ่ง และมาช่วยกันทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองก็จะมีแต่เรื่องดีๆไม่เห็นจะมีเรื่องอะไรเสียท่านเป็นคนฉลาดทำคุณกับบ้านเมืองเอาไว้มากมาย นะ นักข่าวถามว่าถ้าคุณชัยเกษมเป็นคุณยิ่งลักษณ์จะกลับบ้านช่วงเวลานี้ไหม ก็ชัยเกษมก็บอกว่าคงตอบแทนไม่ได้ นะเพราะว่าไม่รู้สภาพแวดล้อมเกี่ยวข้องกับ นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะท่านเจออะไรเจอกับใครแค่ไหนอย่างไร นะครับ แล้วก็บอกว่า ท่านกลับมาผมก็ยังมองไม่เห็นเลยว่ามันจะเสียหายกับบ้านเมืองอย่างไรคนเราไม่ว่าใครหากช่วยกันทำงานเพื่อประเทศชาติแล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นไม่มีโทษหรอกนะ กระบวนการยุติธรรมบ้านเราก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรแต่คนในกระบวนการยุติธรรมต่างหาก ต่างคนก็ต่างคิดต่างกันเป็นปัญหาถ้าเดินไปตามกระบวนการยุติธรรมปกติก็จะไม่มีปัญหา นะเท่าที่ผ่านมาโดยความรู้สึกเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะเอาท่านไปไว้ข้างนอก คนไทยอยู่เมืองไทยก็ทำประโยชน์ให้เมืองไทยได้ดีกว่าอยู่ต่างประเทศเมื่อท่านมาแล้วคนจะเห็นพ้องกับท่านหรือไม่ก็มีระบบที่จะควบคุมอยู่แล้ว ถ้าผู้ที่กุมอำนาจบริหารอยู่ถ้าเห็นด้วยก็ทำตามถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องทำตาม แต่จะถึงขนาดว่ากลับไม่ได้นะกลับมาแล้วบ้านเมืองยุ่งนะผมยังไม่เห็นจุดนั้น ว่ามันจะเกิดขึ้นเพื่ออะไรประเทศชาติจะได้ประโยชน์อะไร นะนี่ โอ้ผมฟังคำให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ย หลายประโยคเนี่ยผมไม่คิดว่าจะออกมาจากท่านที่เป็นผู้รู้เรื่องกฎหมายคนหนึ่งนะเพราะท่านเป็นอดีตอัยการสูงสุดนะคุณชัยเกษมอะนะ
<chuckles>
โอ้อย่างที่เราบอกอะประเด็นของคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้อยู่ที่ว่ากลับได้หรือกลับไม่ได้นะ ประเด็นของคุณยิ่งลักษณ์อยู่ที่ศาลตัดสินไปแล้วนะ ศาลตัดสินไปแล้ว มีโทษจำคุก5 ปีอะ แล้ว
แต่
นะ
ค่ะ
เออ
แต่ในมุมมองถ้าฟังจากการให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณชัยเกษมมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะค่ะ เนี่ยคุณชัยเกษมบอกว่าผมยังไม่เห็นอะไรที่ซีเรียสถึงขนาดที่ว่าเอาคนไปติดคุก
อา
เพราะว่าเรื่องนโยบายจำนำข้าวท่านได้ประโยชน์อะไรหรอท่านมีคอร์รัปชันไหมหรือว่าท่านทำไปแต่ไม่ได้สำเร็จสมที่ทุกคนอยากจะเห็น ถ้าเช่นนั้นทุกคนเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแต่ถ้าท่านไม่ได้ประพฤติชั่วหรือทำอะไรที่ทำให้เกิดความเสียหายกับประเทศคนไทยต้องมองกันให้ลึกๆท่านกลับมาจะได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติคือประโยคนี้ทำให้เราได้เห็นว่า ข้อหาที่คุณยิ่งลักษณ์โดนคือ157จากในฐานะของการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานของนบข.ใช่ไหมคะ
อืม
ที่โดนเรื่อง157ไม่ระงับยับยั้งเนี่ยคุณชัยเกษมมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย
อืม
อะไรมากขนาดนั้นไม่ใช่เรื่องที่ซีเรียสเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้โกงนี่ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ โดนแค่157เอง เพราะฉะนั้นจะไปอะไรกับคุณยิ่งลักษณ์ขนาดนั้น ทีนี้เป็นมุมมองที่เนาะ
แค่ แค่เอง
ค่ะ
แค่เอง
ค่ะ
เออ <chuckles>
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็นะคือเขาก็มองแบบนี้ไง <laughs>
เออ
ก็เลย
ชิลมากเลยอะ
นอกจากเรื่อง นะชิลนะคะชิลมาก
ชิล <chuckles>
ชิลมากนะคะแล้วก็นอกจากพูดถึงกรณีของคุณยิ่งลักษณ์แล้วเนี่ยยังมีการพูดถึงคุณทักษิณด้วย นะคะ คือบอกว่าเรื่องท่านทักษิณกรณีชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ ต้องมีคำชี้แจงให้เข้าใจว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร ท่านทักษิณไม่ใช่เป็นคนตัดสินว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ก็ต้องดูว่าคนกำกับดูแลนั้นเอียงไหมช่วยท่านหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ก็เป็นไปตามสภาพ บางทีเราอยู่ในสังคมนี้ก็ต้องทำใจมองกว้างๆถ้าเป็นเราจะทำอย่างไรทำแค่นี้เหมาะสมไหมเกินไปหรือเปล่าไม่ใช่พอเห็นหน้าปั๊บไอ้นี่โกรธกันมาทั้งชาติแล้วมีอะไรต้องล่อมันให้ตายบ้านเมืองก็ไม่สงบ ถ้ามองไปลึกๆท่านทักษิณทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายท่านอาจผิดพลั้งไปนิดนึง ไม่ว่าใครลองนึกถึงตัวเราเองมีอะไรที่เราทำถูกต้อง 100% ทุกเรื่องทุกอย่างไม่หรอก ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในช่วงเวลานั้นแต่อยู่ที่ว่าเรื่องที่เราทำนั้นเมื่อผิดพลาดไปแล้วแก้ไขไหมกระทบใครแค่ไหนอย่างไรก็ต้องเยียวยาให้เขากลับมาฟื้นตัวในฐานะที่เป็นคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอยู่อย่างเป็นสุขถ้าไม่ถึงขนาดไปใช้อำนาจไปไล่เหยียบไล่บี้จนเขาอยู่ไม่มีความสุขไม่ได้ นักข่าวเลยบอกว่าแล้วคุณชัยเกษมมองคุณทักษิณที่เคลื่อนไหวแรงๆในช่วงนี้มองยังไง ก็บอกว่าถ้าจะบอกว่าท่านทำอะไรไม่ถูก ชี้ออกมาให้ชัดว่ามันไม่ถูกยังไง ต้องดูว่าการที่ท่านไปหาเสียงท่านพูดอะไรสิ่งที่พูดนั้นไม่ควรพูดหรือเปล่าเป็นการหาเสียงธรรมดาหรือกระทบกับคนอื่นได้เสียหายหรือพูดเรื่องไม่จริงก็ว่ากันแต่ถ้าโดยทั่วไปควรหาเสียงแล้วก็ได้ยินกันมาเยอะแยะต้องมีใจที่เป็นธรรมสำหรับผมท่านเป็นคนฉลาดมาก ที่ผ่านมามีหลายเรื่องที่ท่านแก้ปัญหากับประเทศแต่ถ้าท่านเดินออกไปนอกขอบอันควรก็ต้องคอยทักท้วงไม่ว่าใครทั้งนั้นนักข่าวเลยถามว่าแล้วที่ผ่านมามีคนกล้าท้วงคุณทักษิณไหม <laughs> นะคะ คุณชัยเกษมก็บอก
อืม
ถ้าคุณมีอะไรที่คุณยังข้องใจแล้วคุณไม่กล้าไปทักท้วงท่านบอกผมถ้าผมเห็นด้วยผมจะทักท้วงผมคิดว่าสิ่งอะไรที่เราพูดสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งนั้นถูกต้องทำให้บ้านเมืองดีขึ้นประชาชนสบายขึ้นเราต้องสามารถที่จะพูดจากันได้ถ้าเราไม่มีความรู้สึกส่วนตัวเอ็นเอียงไปว่าถ้าเป็นท่านทักษิณทำอะไรก็ไม่ถูกไม่ใช่ต้องมีเหตุมีผลใช้สติให้มาก นะคะ คือดูแล้วคุณชัยเกษมเองก็ถ้าดูจากคำให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยก็มองว่า เราควรจะมองข้ามทุกอย่างไป
อืม
แต่ทำเพื่อบ้านเมืองอะค่ะ นะคะบทให้สัมภาษณ์
ก็คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรงอะนะ ใช่ไหม
อืม
เออไม่ได้โกงไม่ได้ทุจริตแค่นั้นเองแค่นี้เองเนี่ยเขาใช้คำว่าแค่กับเองเนี่ยนะ
ค่ะ
และคำถามคือว่าไอ้กฎหมายมาตรา157อะนะ มันไม่ได้พูดเรื่องโกงก็ถูกต้องแล้วว่าไม่ได้โกงศาลก็ไม่ได้บอกคุณยิ่งลักษณ์แต่ปล่อยให้มีความเสียหายเกิดขึ้นอ่ะ อันนี้มันก็เป็นความรับผิดชอบของผู้นำประเทศด้วยไม่ใช่เหรอ ทุกวันนี้ก็ยังจ่ายหนี้กันอยู่อะจำนำข้าวอ่ะ คือท่านรับทำดูราวกับว่าไม่มีอะไรหรอกที่ผ่านมามันก็ไม่มีอะไรถ้าเรามองให้ดีมันก็ไม่มีอะไร นะอย่าไปมองให้มันไม่ดีสิ อย่างนั้นเหรอ ง่ายไปไหมอ่ะ
ถ้างั้นถ้ามองว่า157เป็นเรื่องเล็กก็ไม่ต้องมีเลยดีไหมล่ะ
เออ
แล้วคนที่โดน157ติดคุกอะไรกันอยู่ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาให้หมดเลย
นะ
เพราะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเขาไม่ได้ทุจริต
อา
มันต้องเดินทำเพื่อบ้านเมือง
เออ
ไม่ต้องไปมีมาหรอก157อ่ะ
แล้วประโยคนี้นะผมคิดว่าคนไทยต้องฟังให้ชัดๆอีกรอบหนึ่งนะประโยคที่ว่าถ้าประชาชนคนไทยรู้จักคิดสักนิดหนึ่ง แล้วมาช่วยกันทำงานเพื่อบ้านเมืองแปลว่าอะไรแปลว่า ถ้าเราจะบอกว่าประชาชนคนไทยที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ไม่รู้จักคิดเหรอ โอ้ นะ คือคนที่เขาคิดแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้รังเกียจคุณยิ่งลักษณ์เป็นการส่วนตัวแต่เพราะว่ามันความเสียหายมันประจักษ์ในฐานะคนที่เขาเสียภาษีอ่ะ ต้องเอางบประมาณจากภาษีมาตั้งงบในการชำระหนี้ผ่อนชำระหนี้อันเกิดมาจากโครงการที่มีความผิดพลาดโดยที่ผู้นำประเทศ ไม่ระงับยับยั้งทั้งที่มีคนเตือนเยอะแยะไปหมดอ่ะ หรือท่านจะบอกว่าโครงการจำนำข้าวไม่ได้มีปัญหาอะไร และที่ติดคุกแล้วปล่อยกันออกมานั่นคืออะไรอ่ะ นะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้ายิ่งลักษณ์กลับมาจะเสียหายตรงไหนก็เสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมคือหนึ่งกลับมาได้ ก็ต้องมารับโทษแต่ทุกวันนี้มันมีกระบวนการพยายามจะทำให้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องรับโทษแบบคุณทักษิณอันนี้แหละนักกฎหมายก็ต้องเข้าใจว่ามันจะทำให้คนเนี่ย รู้สึกว่าอ๋อถ้ามีอำนาจนะ มีความร่ำรวยมีความยิ่งใหญ่เนี่ย ทำผิดยังไงก็ไม่ต้องติดคุกศาลตัดสินยังไงก็ไม่มีความหมายต่อไปใครจะเกรงกลัวกฎหมายแล้วครับ
นี่เป็นท่าทีที่ชัดเจน มากๆ
เออ
คืออันนี้อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวของท่านนะคะ แต่ว่า เราก็อาจจะได้เห็น แนวความคิดหลายอย่างที่ผ่านมาอย่างกรณีของคุณทักษิณชั้น 14 เนี่ย ที่คุณชัยเกษมได้พูดถึงเนี่ยก็คล้ายๆกับที่คุณรัฐมนตรียุติธรรมพูดอะค่ะ
อืม
ว่าคุณทักษิณไม่ผิด
อ่า
ผิดที่เจ้าหน้าที่
อ่า
ถ้าจะผิดก็ต้องดูที่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเอียงไหม แต่คุณทักษิณเนี่ย
อ่า
เหมือนกับ ก็เป็นคนป่วยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่จะพาคุณทักษิณไปอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นคุณทักษิณไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ นี่ความเห็นเดียวกันเลยนะ
เหมือนนี่ไง
ฮะ
เหมือนกรรมาธิการตำรวจอะใช่ไหมประธานกรรมาธิการตำรวจอะออกมาบอกว่าคุณทักษิณไม่ผิดผิดที่กระบวนการไปช่วยคุณทักษิณ คุณทักษิณไม่ได้แบบบังคับใครให้พาไปโรงพยาบาลตำรวจไปนอนชั้น14
ค่ะ
นะคือไอ้ความคิดพวกนี้มันกำลังถูกผลิตซ้ำผลิตซ้ำแต่ว่าพูดย้ำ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 จนคนส่วนหนึ่งเนี่ย คล้อยตามเห็นไหมจนคนส่วนหนึ่งก็บอกเออใช่เนี่ยเขาไปผิดอะไรมันจะถูกพูดเรื่อยๆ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 แล้วเราก็จะ เลอะเลือนลืมเลือนไปว่าไอ้ความจริง ที่จริงแท้นั้นมันคืออะไรมันจะถูกครอบคลุมไปด้วยไอ้วาทกรรมพวกเนี้ย มากคือเลยหลายชั้นหลายชั้นเลยเพราะจะมีคนมาพูดแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆว่าเฮ้ย เขาไม่ผิดอะไรนี่ไอ้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้โกงนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออ
ค่ะ เห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจมากว่า คุณยิ่งลักษณ์ได้กลับมาแน่นอน
อ่า
<chuckles> คุณยิ่งลักษณ์ได้กลับมาแน่นอนค่ะ
ต้องเพลงนี้เลย เอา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 แน่
เอาแน่เอาแน่
เอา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 แน่ <laughs>
เอาแน่ เพียงแต่ว่าจะกลับมาในรูปแบบไหนยังไง
เอาแน่เอาแน่
แต่ก็ดูจากขั้นตอนกระบวนการต่างๆแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ที่มีการแก้ไขกฎระเบียบ แล้วก็คำให้สัมภาษณ์ของทางราชทัณฑ์เมื่อปีที่แล้ว
อ่า
หลายอย่างการแก้กฎระเบียบเรื่องการไปอยู่ที่บ้านได้อะไรได้เนี่ยก็ดูแล้วก็
อืม
กำลังปูทาง นะคะอาจจะกำลังปูทางให้กับการได้กลับมาอย่างไม่ต้องติดคุก
อืม
ภายในปีนี้เหมือนที่ได้คุณทักษิณได้เคยพูดเอาไว้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ
ครับ <clears throat>